สวัสดีครับ ผม ธีรยุทธ์หงสวัสดิ์เป็นประธานแซ่หุ่นสมัยที่ 32 ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยินดีนะครับที่ได้มาร่วมงานกับแซ่ผู่ในวันนี้ ก็ รู้สึกว่าจัดงานได้ยิ่งใหญ่ ดี ครับ ก็ เขาบอกว่าให้ผมฝากอะไรถึง คนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่เนี่ยเราต้องเหมือนกับมี กิจกรรมให้เขารู้สึก ได้มีงานมาส่วนร่วม นอกจากมาวันไหว้หรืออะไรเนี่ยนะครับ เราต้องเหมือนกับเป็นกุศโลบายให้ คนรุ่นใหม่เข้ามาร่วม ก็ของท่านประธานมานะผลเนี่ยผม ก็เห็นว่า เป็นคน active ดี แล้วก็ จะมีกิจกรรม เห็นว่าจะมีแข่งกีฬาแล้วนี่ใช่ไหมครับ ก็ยินดีครับยินดีก็อยากจะชักชวนให้ คนรุ่นใหม่ๆเข้ามาร่วมกิจกรรม ทุกแซ่นะครับมาเข้ามา แล้วก็กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีที่เราได้มาเยี่ยมเยียนแต่ละแซ่ครับ ขอบคุณครับ